ครับวันนี้ ตามถ่ายต้อมจะชายดำนะฮะ ขอนไม้อีกแล้วครับ หลงทางนิดหน่อย ต่อสนต่อสน ไปครับ ครับหมอโอ้ สายอ่อนครับ ได้ไหมได้ไหม สบาย บายครับ นะครับติดครับมีติด จานเมาครับจานเมาครับ รอดไหมรอดไหม จานเมาครับจานเมาครับ อย่าชนกันครับอย่าชนกัน โอ้ สบายครับ นั่นน่ะ คันหนึ่ง XR ครับโอ้ โดนชนไม้ครับ ชนไม้ชนไม้เอาใหม่ เอาละครับ ต้อมกระชายดำครับ มีล้มครับมีล้ม นะครับนะครับ มียกครับเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ล้มไปแล้วครับถ่ายไม่นาน เกือบเท่แล้วครับเกือบเท่แล้วครับ ครับ สบายสบาย ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับลงไปแล้ว
ไอ้พลังงานบินครับบินโชว์
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ไอ้พลังงานทำอะไรครับ ฮะ โชว์รถใหม่ครับสเต็ปเทพลอยโชว์ครับ
ลงไปแล้ว ลงไหมลงไหม ลงไปแล้ว ไหวไหมไหวไหม ลงไปอีกคันแล้วครับ ลงไปอีกคันแล้วครับ นะครับ ลงครับ ครับ ลงเลยครับไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
You can get some.
ไม่รอดครับไม่รอดครับ ไม่รอดครับ ไหวไหมไหวไหม รอดไหมรอดไหม ลงอีกแล้ว เก่งครับเก่งครับ ดูใหม่ครับดูใหม่ครับ ครับลงเติมครับลงเติมครับ รอดไหมรอดไหม สบายครับรอบนี้ผ่าน กองเชียร์ครับกองเชียร์ กองเชียร์ครับ เบี่ยงขวาครับ ลงเหมือนกัน มีชนครับมีชน เรียบร้อยครับ แชมป์ประเทศไทยครับ <laughs> ชนต้นไม้ครับขวาครับลายขวาครับ รอดไหมรอดไหม ลงอีกแล้ว ลงอีกแล้วครับ สุดยอดครับวันนี้ครับ ครับต้อมกระชัยดำครับ ไหวไหม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ต้อมกระชัยดำครับสายหัวแล้ว มาครับ ครับ ครับ เอาเลยครับไปไหนครับ หมวกปัดไส้นะ ใหม่ครับลายใหม่ครับ ลายนี้สบายครับ
มีภาพกีฬามันๆเลยว่ะ
<laughs> เอาละครับ ได้ไหม ยกล้อ โอ้ ลงไปอีกแล้วครับ ลงอีกแล้วครับ ตรงนี้ยาก ตรงนี้นะครับมันหักโค้งครับ นะครับ มาแล้ว ครับ ลายขวาลายขวาครับ
ประเทศไทยเขาหลบ
หลบขวาครับ ได้ไหมได้ไหม ผ่านครับผม ครับ โอเคครับหมูป่า สบายครับลายนี้สบายครับ ดูครับ ดูครับ ชนกอดเสาต้นไม้ไปเรียบร้อยครับ
โดเลยว่ะเฮ้ย
ไอ้ยาไปเปื่อยยุบหน่อยนะฮะ
กาบต้นไม้เลยว่ะ
โอ
ทำแบบอินโดเลยว่ะเฮ้ย
้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้ป้าย
เจ็บก่อนดูก่อน
แตกไปละไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ เอารถออกก่อน โอ้หน้ายุบไปหน่อยนะ โหดนะครับขับโหดครับ ลายโน้นครับ สบายครับหลบหลบ หลบครับหลบครับ ติดไหมติดไหม เอ้ยมีล้มครับมีล้ม นะครับต้อมกับชัยดำครับ หลบขวาหลบขวา
ไปไหนเฮ้ยมาดิ ไปไหนไอ้ต้อม เฮ้ยไอ้ต้อมมาดิ ไปไหนวะน่ะ เฮ้ยหน้านี้ไม่มีเห็ดนะเว้ยไม่ต้องไปเว้ย
ครับ ไปครับ
ต้องกระชายดำ เขาทำหมูไม่แห้งว่ะ
ครับวันนี้ครับ ต้อมกระชายดำก็มานะครับ เอารถเล็กมา